กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีแมงเม่าหน้าใหม่เดินทะเล่อทะล่าเข้ามาในตลาด
ฉันคือแมงเม่าที่จะกลายเป็นพญาปลวก ไม่ธรรมดาเลยนะยะ
วันแรกเลือกหุ้นเข้าพอร์ต
อันดับหนึ่งของหุ้นมือถือเคยสูงสุด 113 บาท นโยบายปันผลสูงกว่า 100% ของกำไรสุทธิ Dividend Yield 13% ROA ROE หรือ ROE อะไรเนี่ย ไม่รู้จักหรอก รู้แต่ว่ามันเยอะอะตื่นเต้นตื่นเต้น
91 บาท 75 สตางค์ ไม่กี่วันถัดมา
กรรมการม.22 ฟ้องแอดแวน 7.5 หมื่นล้าน ผู้บริหารทยอยขายหุ้น ความเสียหาย 31 บาทต่อหุ้น โอ้ โอ้ไม่ไหวจะเคลียร์
84 บาท 50 สตางค์
โถ นี่เรามาอยู่ในกองไฟตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย หุ้นการเมืองมันสลดอย่างนี้นี่เอง เพิ่งซื้อหุ้นตัวแรกก็ออกแววเจ๊งซะแล้ว จะเป็นเหมือนไอทีวีหรือเปล่าเนี่ย เราจะต้อง cut loss หรือว่าจะต้องทำยังไงเนี่ย ไม่น่าเลยเรา เก็บเงินไว้ในแบงก์ดีๆไม่ชอบ สำนวนแมงเม่าบินเข้ากองไฟมันเป็นอย่างนี้นี่เอง
หลังจากที่เม่าน้อยโดนเบิร์นอยู่สักพักใหญ่ ขณะที่กำลังมืดแปดด้านอยู่นั้น ก็เหมือนจะมีพระเอกขี่ม้าขาวมาช่วย
ติดหุ้นอยู่เหรอ ไม่อยากคัดล้อละสิ ทำไมไม่ซื้อหุ้นเข้าไปถัวเฉลี่ยเพิ่มล่ะ มันจะทำให้ต้นทุนเราต่ำลงนะ เดี๋ยวพอข่าวซา หุ้นมันก็จะเด้งกลับเข้ามาเองแหละ อือหือ นี่กองไฟหรือว่าซานติก้าเนี่ย
โอ้จริงเหรอคะ ตัวเองอย่าหลอกเขานะ
I believe I can fly. I believe I can touch the sky.
หลังจากเม่ากลายร่างเป็นนกฟีนิกซ์ได้เพียง1วัน
<laughs> ฉันนี่แหละ ว่าที่พญาปลวก ไม่มีทางตายด้วยเรื่องแค่นี้หรอก <laughs>
เตี่ยลง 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 เตี่ยลงสละวันเตี่ยลง เออเออ
โอ้
เออ
ทำไมมันยิ่งบินยิ่งต่ำล่ะ ตกหลุมอากาศก็ไม่ใช่ สุดท้ายแล้ว เราก็เป็นแค่แมงเม่าธรรมดาธรรมดาเหรอ <laughs>
ต้นทุนเฉลี่ย 87 บาท 70 สตางค์ ราคาปิดอยู่ที่ 83 บาท 75 สตางค์
ต่ำได้อีก